ของครอบครัว ทุกครอบครัวไม่มีครอบครัวไหนที่ไม่มีปัญหาหนิงก็ยอมรับว่าครอบครัวหนิงมีปัญหาอยู่ค่ะของหนิงตอนนี้เองก็อยู่ในช่วงเวลาของการแก้ปัญหาอยู่ค่ะ คือเอาจริงๆนะบางทีเนี่ยหนิงทำงานมา ยี่สิบ กว่าปีในวงการบันเทิงหนิงไม่เคย เดี๋ยวช้าหน่อยนะ
ได้ได้พี่หนิงพี่หนิงใจใจเย็นๆก่อน
หนิงยังใช้สถานะนั้นอยู่นะคะ
หลังจากหนิงปณิตาได้มีโอกาสออกมาชี้แจงในประเด็นข่าวค่ะเรื่องที่ครอบครัวกำลังมีปัญหาและกำลังอยู่ในช่วงแก้ไขล่าสุดคุณจินสามีของคุณหนิงก็ได้ออกมาโพสต์ภาพรถยนต์ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่า สิบหก ปีนานๆจะพามาล้างตัวสักทีรักนะตัวเอง ด้านชาวเน็ตค่ะจับสังเกตว่ารถคันนี้ใช่รถของปรินในละครโซ่เวรีที่คุณหนิงเนี่ยนะคะเป็นผู้จัดหรือเปล่าอีกทั้งยังโพสต์ภาพคู่ลูกสาวอย่างน้องณิรินค่ะลง ไอ จี Story ด้วยนะคะ พร้อมกับเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นภาพครอบครัวสามคนพ่อแม่ลูกค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นในคอมเมนต์ค่ะต่างก็มีแฟนๆร่วมแสดงความคิดเห็นรวมไปถึงน้องสาวของคุณหนิงคุณแนนชุมพิชาถึงกับคอมเมนต์ลั่นรักเมียให้มันเยอะๆนะคะ
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ